แก้วดื่มไวน์นะ โดยแยกประโยชน์ไว้ว่าถ้าเป็นไวน์แดง ต้องแก้วทรงนี้ ปากแก้วแบบนี้ ตรงด้านล่างของแก้วอ้วนเป็นกระเปาะแบบนี้ คอจับแบบนี้ ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยนะ เขาบอกเลยว่าอุณหภูมิของไวน์ที่รินลงไปจะไม่เท่ากัน รสชาติของไวน์ที่เข้าไปในแก้วแต่ละไซส์ที่เขามี เวลาดื่มจะไม่เท่ากัน แล้วกลิ่นของไวน์จากขวดเดียวกันนะ ขวดเดียวกันนะคุณนพ รินใส่แก้ว3แบบ ตอนยกดื่ม องศาของกลิ่นที่ม้วนตัวอยู่ในแก้วแล้วเข้าจมูกเราไม่เท่ากัน
ปากแก้วไม่
นักศึกษาเห็นความปราณีตเข้าใจตรงนี้มากขึ้นไหม
ค่ะ
ปราณีตไม่ได้แปลว่าวิจิตร ปราณีตไม่ได้แปลว่าแพงเพราะใส่ ingredients วัสดุอุปกรณ์มากๆแล้วปราณีตไม่ใช่ ปราณีตคือพิจารณาจากประโยชน์ใช้สอยอย่างลึกซึ้ง ก็คือประโยชน์มันมากกว่าของทั่วๆไปที่ไม่ได้คำนึงถึงอ่ะงงไหมเนี่ย ไหวป่ะ ใครไหวกดเลข6 <chuckles>